สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L3208 SP ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 32 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 1,647 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเราค่ะ พี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L3208 SP ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนธันวาปี 57 นะคะ รถจดทะเบียนธันวาปี 57 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้าของใหม่นะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าของใหม่จากค่ายนาซาและด้านหลังคันนี้ค่ะ หนูติดตั้งเป็นผานพวนใหม่ไว้ให้นะคะ เป็นผาน 5 ใบ 22 ของใหม่จากค่าย LCS ค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรา รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ พร้อมไถพร้อมดันนะคะ ตัวนี้นะ จดทะเบียนธันวาปี 57 นะคะ สภาพยางสวยๆ คันนี้เป็นยางเดิมคู่ตัวทั้ง 4 เส้นนะคะ นี่ค่ะ สภาพยางสวย ตัวเครื่องยนต์งามๆเลยนะคะ จุด mark จากโรงงานอยู่นะคะสำหรับคันนี้ 32 แรงจากคูโบต้า ราคาไม่แพงนะคะ คันนี้อุปกรณ์ใบมีดใหม่และผานไถใหม่ 318,000 บาทเท่านั้น 318,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะคูโบต้ารุ่น L3208SP คันนี้ตัวเครื่องยนต์แน่นๆ แรงดีไม่มีตกนะคะ นี่เลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่สำหรับ 32 แรงม้านะคะ สภาพสวยๆนะตัวนี้หนูจัดแบตเตอรี่ใหม่ใส่ให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์เป็นตัว 3 สูบนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรั่วไม่มีซึมค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ชั่วโมงทำงานนะคะอยู่ที่ 622 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลักนะคะ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวมากๆนะคะคันนี้นะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ทั้งใบมีดและผานไถราคาเพียง 318,000 บาทเท่านั้นนะคะ 318,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ